ค่าปรับประมาณ หนึ่งพัน บาท เอามาดูดีแม็กคันนี้นะครับเพิ่งโดนตำรวจจับมา เอาไหนลองเบิ้ลเนี่ยมันดำจริงเปล่าวะ อ๋อดำจริงไหมพอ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 ดำจริงดำจริง แต่เข้าไปดูนะฮะว่าโดนอะไรมาบ้าง นี่ครับ ค่าปรับประมาณ หนึ่งพัน บาท รู้เรื่องนะฮะ รถเก่าๆก็จะออกยากนิดนึงนะฮะ ถึงขั้นต้องงัดกันนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะอาการควันดำอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับสูบสุดท้ายยังไงก็ยังแบบนี้อยู่นะครับล่วงเร็วแบบนี้ล่วงแพทเลยนะฮะปั๊บ โอ้โหล่วงปัดไปเลยนะโอ้โหล่วงเร็วขนาดนี้ควันดำแน่นอนครับคันนี้โดนจับมาแล้วด้วย ก็ยกเป็นไงต่ำอีกต่างหากนะครับปกติมันต้องยกประมาณสิบนิดๆนะฮะอันนี้ยกอยู่ประมาณแปด นะครับตอนนี้ยกอย่างนี้นะครับทุกที พาดคอตอนนี้พาดหัวเลย แหม อันนี้ครับเป็นความคิดของมันครับ ตอนนี้เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดรอบแรกก่อนนะครับ มีชิ้นส่วนติดอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ เอาแวะมาดูที่พี่แก้วเนี่ยบนหน้าไม่งุมงำงุมงำทำดูสภาพเข็มหัวฉีดนะครับดึงออกยากนะครับปลายเปยไหม้หมดแล้ว เข็มเป็นฝ้าไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำการลองเปลี่ยนดูนะฮะควันดำอย่างนี้นี่ก็หลังจากตวงซีซีเสร็จนะครับตวงทีเดียวสี่หัวได้เลยนะครับเครื่องนี้ อัปเกรดครับรุ่นอัปเกรดน้ำมันได้เท่ากันหมดแล้วนะครับปรับตั้งให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่าควันจะหายดำหรือเปล่าตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับเติมดีเซลเพิร์ดครึ่งกระป๋องพอนะไอทิศ ก็ เดี๋ยวเอาไปลองกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะตอนนี้ก็ออกมาลองรถ Isuzu D-Max นะครับโอ้โหมาติดๆกันเลย D-Max เมื่อวานก็ D-Max วันนี้ก็ D-Max นะฮะรุ่นอื่นยังไม่รวมนะครับ ก็เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันเลยนะครับ ว่ารถเป็นอย่างไรมานะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับระวังรถข้างหน้าครับ
ครับ
รถเป็นอะไรมาครับอาจารย์
อ๋อควันมันดำครับ
ควันมันดำ
ก็ครับควันดำก็เลยมาปรึกษาครับ
ครับมาจากแถวไหนครับเนี่ย
หาน้อง อะไรฮะมาจากตำรวจบางบัวทองครับบ้านอยู่บางบัวทองครับ
มาจากแถวไหน อ๋อมา อ๋อครับผม เป็นไงควันดำมาแล้วไงต่อนะอาจารย์
อ่าควันดำมาก็เลยเจอตำรวจเข้าสิเราก็เลยเออมาปรึกษาน้องเห็นช่างแนะนำมาปรึกษาน้อง
นี่ครับ
นะครับน้องก็บอกทำให้ได้
นี่ครับ ครับ
สบายมาก
ครับผม
ไม่มีปัญหา
ครับ
ก็เลยโอเคทำที่น้องแล้วก็อันนี้ก็มาลองขับรถดูก็ควันดำก็หายไปหมดละ
ครับ หายหมดแล้ว
แต่ว่าอาจจะต้องมีอะไรต่ออีก
ครับ
ก็ก็ว่ากันไปนะครับส่วนควันดำนี่น้องเขาก็แก้ปัญหาเสร็จแล้ว
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับขนาดอินเตอร์แตกนะครับตอนนี้อินเตอร์แตกอยู่นะ ควันยังไม่ดำเลยอ่ะปกติถ้าอินเตอร์แตกกับควันมันต้องดำแต่เนี่ยเป็นอินเตอร์รุ่นเก่านะมันรั่วตะเข็บไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมา
ครับ
ก็ถอดฉีดออกมาอย่างที่เห็นนะครับร่วงแป๊ดเลย ร่วงแป๊ดเลยนะครับแล้วก็ยกต่ำตอนนี้ก็ปรับตั้งให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันสวยๆครับหัวฉีดเดิม วิ่งแบบ รถรุ่นเก่า
<laughs>
แต่หัวฉีดและเครื่องยัง เก่าอยู่ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะใช้
นะ
รถรุ่นไหนที่สงสงสัยว่าหัวฉีดมีปัญหานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับแล้วอาจารย์มีอะไรฝากคนที่ชมอยู่ไหมฮะ
ก็ฝากให้มาปรึกษาได้นะที่เนี่ยก็กันเองกันเองคุยกันสนุกสนุกนะครับก็
ครับผม
ทำงานก็มีคุณภาพดีนะครับ
ครับอาจารย์สอนอยู่ที่ไหนครับ
สอนอยู่ที่อาชีวศึกษาธนบุรีครับ
อยู่แถวๆนี้นะครับ
สอนทางด้านออกแบบนะครับออกแบบตกแต่งภายในนะครับ
ครับผมฝากตัวเป็นลูกศิษย์ได้นะครับ
ได้ได้ครับใครมีอะไรปรึกษาได้นะทางด้านตกแต่ง
ครับผม
ครับผม
ครับ ครับ
ครับผม